นี่ลุงเป็น father ได้ไหมนี่
ไม่ได้เดี๋ยว
จริงเหรอ
แพงงอน
จริงเหรอเป็นแบบแอบก็ได้ งั้นอ่านเดี๋ยวลุงเกาะติดเลยลูกลุงไม่ไปไหนละ เนี่ยลุงอยู่เนี่ยแหละลุงอยู่เนี่ยลูกแล้วลุงสู้ตายด้วยลุงบอกแค่นั้นเลยถ้าสมมุติว่าลุงจกสายมาให้หลานได้ หลานต้องเป็นแฟนลุง1 วันโอเคป่ะ
ไม่เอาไม่อยากได้
เอ้ย10 สายไหมลูก
ไม่เป็นไรฮะ
เอ้ยแต่ถ้าลุง
เกรงใจ
และแต่ถ้าเกิดว่าลุงมีชื่อติดเนี่ยเดี๋ยวลุงจะมาทำงานให้หลานวันหนึ่งเลย
ไม่เป็นไรคนงานที่นี่เยอะ
โอ้โห ปฏิเสธลุงแบบสุดๆขอกำลังใจหน่อยได้ไหมครับหัวหน้าช่าง
อยากกินอะไรก็บอกนะฮะ เดี๋ยวนี้จะไปเยี่ยมก็ได้
โอ้ถ้าชื่อลุงติดเหลือลุงรอนะ เฮ้ยหลานลุงโทรมา สวัสดีหลาน
ฮัลโหลคุณลุงสุดที่รัก
โอ้โหคุณลุงสุดที่รักกูมาเป็นชั่วโมงไอ้เวร ทำไมหลานปล่อยให้ลุงอยู่ในคุกแบบเดียวดาย
ว้ายหนูขอโทษ
ลุง
หนูกำลังไปหาลุงอยู่ในคุกเหรอ
ลุงอยู่ในคุกนี่มาหาลุงหน้าคุกเดี๋ยวนี้นะลุงมีอะไรจะให้
จับวะ
โอ้โห3 คันนะไม่รู้เลยนะ
A few minutes later.
ลุงครับ
ว่าไงจ๊ะ
สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ
เอ้ยรดน้ำดำหัวลุงหน่อยลูก
ได้ลุง
ไหนก็ส่ง
โอ้โหเดี๋ยว โทษนะจะรดน้ำเลือดลุงเหรอลูก
ลุง
อะไร
พรุ่งนี้เขามีบาร์เขาเปิดบาร์
เอ้ยใช่เหรอ
เดี๋ยวจะพา
ลุงมาปะล่ะ
เอางี้ลุงถามหนูขึ้นบาร์หรือเปล่า
เกินไป
คุยลุงเบาได้เบาลุงเบาได้เบา
อันนี้หลานมึงค้าไปสั่ง
เอ้ยลุงขออะไรหนึ่งได้ไหมอะไรนะถ้าไม่ชอบเด็กหนูโตให้ได้นะครับลุงขอสักช็อตได้ไหมลูก
อุ้ยขอบคุณครับลุงผมเป็นบุญหูเลย
เอ้ย
เจ๋ง
อ้าวคนละ 2,000 ยื่นมา
ผมไม่อยู่ลุงผมไม่อยู่พูดเลยลุง
อะไรนะอะไรนะแม่ไม่ผมเล่นเกมอยู่แม่เดี๋ยวโอเคแม่เดี๋ยวไปโอเคแม่ เรียกแม่เดี๋ยวไปแล้ว
กูซัดมึงสักทีได้ไหม เอาพวกมึงจงฟังซะ
ถ้าพี่ไม่ชอบเด็ก
ให้ก็ได้
มันต้องอย่างนี้เป้าวะ
ชื่นใจ
727
เดี๋ยวโอ้โหกราบตีเลยกู
ติดเพื่อนได้สิ่งที่ต้องการแล้วออกมา
เปสาวลงเปสาว
ใช่ที่สาวชอบสาวชอบจริง
สาวชอบด้วย
สาวชอบสาวชอบ
จริง
โทษนะ
ชอบเลย
พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกัน
ยุไง
เอาไปทั้งตัวแล้วหัวใจ เอาไปเลยลูก เฮ้ยลุงให้ไม่ได้มันติดอ่ะมันติดกระจกกั้นระหว่างเราอ่ะ
ไม่เป็นไรครับลุง
อ๋อ
อุ้ย ลุงน่าจะติดคุกบ่อยๆนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอีโมกลางแขนมันเบอร์อะไรนะกูลืมอีโมกลางแขนเบอร์เฮียอะไรวะกูลืม
ทีอะลุงไม่ชอบ
เฮ้ยลุงเตียนลุง เตียนลุง
ชื่นใจเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคุณมาต่อยหลานผมได้ไงอ่ะคุณต่อยหลานผมงี้นี่ผมต้องมีบทลงโทษแล้วนะ
เกียร์กับพี่หนูเลยค่ะเขาเป็นพี่ชายแท้ๆหนูเอง
คนไหน
เนี่ยใส่ผ้าปิดปากลายเสือค่ะ
ตัดไอ้นั่นทิ้งเดี๋ยวนี้ แขนนะลูกแขนนะลูก
แล้วไปลุงแล้วไปแล้วไป
มีคนเข้าใจลุงอีกแล้วลุงอยากโดนกอดนะลูก
บ่อยนะเราอะบ่อยนะ เดี๋ยว
ทัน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 อ้าวหลุดแล้วว่ะหลุดแล้วว่ะ เอ้ยหลุดแล้วว่ะ
หลุดแล้วว่ะนี่หลานมารับลุงปะเนี่ย
เดี๋ยวหลานมาเดี๋ยวหลานมาลุงว่าเราไปตะเวนหาแบบไปสาดน้ำคนดีกว่า
ลุงรออยู่นี่เดี๋ยวหนูเอารถมารับ
เฮ้ยถามจริง
ตัวแรงรถตัวแรงของหนูเลย
ตัวแรงเลยเหรอลูกได้เลยลูก ว่ามันต้องปั่นกูแน่เลยมีความรู้สึกอย่างนั้น
A few minutes later.
เดี๋ยว หลานกูรอมึงตั้งนานมึงเอารถอะไรมารับกูเนี่ย
เฮ้ยตัวแรงเลยลุง
ตัวแรงด้วยโอ้
ตัวแรงจริงตัวจี๊ดอ่ะจี๊ดอ่ะจี๊ดเลย
โอ้โหไปก่อนนะหลาน
เชิญครับ
เชิญครับ
เล่เกตเมืองจริงลุงรถตัวจี๊ดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ลุงเดี๋ยวเจอโจทย์
เฮ้ย ไหน
เจอโจทย์เจอโจทย์นี่
สวัสดีครับคุณผู้ชาย
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อขมกลมกลม
ขมกลมกลมคุณมีปัญหาอะไรกับหลานผมหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับ
เอ้ยหลานเขาบอกไม่มีอ่ะ
หลานคุณน่ะไม่มีนะครับ ไม่มีผัวนะครับเสื้อก็บอกอยู่
มันต้องอย่างนั้น
นี่ไม่มีผัวนี่เพราะว่า เรื่องไม่มีใครเอาครับ
อุ้ย
โอ้โหลุงว่าหนูอ่ะลงเลยไหมลงเลยไหม
โอเคครับขอโทษทีครับ
หมอบเดี๋ยวนี้หมอบ
ได้ครับได้ครับ
หมอบเดี๋ยวนี้
อ๋อได้ครับ
30วิทย์ปะ
30นะครับ
วิทย์ไปเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อ 1 2 3 4 5
พอใจยังหลานพอใจยัง
โอ้ยไม่ขึ้นครับลุง
ครับลุง
7โอ้ย8 10นี่ดูวิทย์แป๊บดีโอ้โหดูดิ
เฮ้ยแก้ผ้าแก้ผ้า
ผมไม่ได้แก้ผ้า
ใส่เลยใส่เลย
โอเคครับ
โอ้ คุณมาแก้ผ้าต่อหน้าผู้หญิงไม่ได้
ลุงวันนี้วันสงกรานต์ครับลุง
คุณมาแก้ผ้าต่อหน้าผู้หญิงไม่ได้
ผมไม่ได้แก้ผ้าครับโอ้โชว์เวทครับวัดเวทนะครับ ลุงครับขอปรับแป้งได้ไหมครับ
มาเลย บ
โอ้ยปะผิดครับโทษทีครับ
เดี๋ยว
ครับ
โอ้โหปะซะต่ำเชียวอย่าไปปะผิดใส่ผู้หญิงนะ
อ๋อโทษทีครับนี่แบบแป้งครับลุง
เอ้ยมีคนมา ไอ้หนุ่ม ไอ้ลุงกดไอ้ลุงกดผิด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 
เข้าใจว่าจะทักทายสวัสดีครับ
สวัสดีครับหลาน
ขอปะแป้งหน่อยได้ไหมพี่ชาย
เฮ้ยหลานปะต่ำเกินไป
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยอย่างงี้ต้องโอ้โหอบรมใหญ่เลยนะเนี่ยมาทำอย่างงี้ไม่ได้
ใจเย็นนะ
สงกรานต์เนี่ยเราจะมาปะต่ำอย่างงี้ไม่ได้หลาน
ใช่ครับ
ปะใหม่ปะใหม่เฮ้ยเดี๋ยวหลานโอ้โหจะปะลุงซะแล้ว
อันนี้เห็นข้างล่างดำไม่ได้เลยจะไปขาวเชียว
คนลุกไปหมดเลย สวัสดีครับหัวหน้าจ้าง
สวัสดีครับ
หัวหน้าจ้างทำไมไม่ไปหาผมที่คุกอ่ะ
หัวหน้าช่างไม่ได้อ่านเลยไม่เห็น
โอ้ผมรอหัวหน้าช่างตั้งนานผมรอกดอีโมตัวนี้ให้ช่างเลยนะนี่ นี่งานหนึ่ง
ไม่ได้มองไงก็เลยมองไม่เห็น
โอ้เสียใจมากเลย หลานลุง
ไปเที่ยวนานไหมฮะ
20 นาทีได้ลุง
สบายสบายพักผ่อน
เฮ้ยวันแถวนี้ไม่มีสาวๆเลยอ่ะ
จะบอกว่าเดี๋ยวรอจะมีช่างสาวๆมาใหม่แต่ว่าเขามากับแฟนก็
เอ้ยแฟนเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอด
แฟนเขาเราเขินครับ
เคยได้ยินคำนี้ไหมลูกคนเราเวลาจีบใครเนี่ยศัตรูเป็นล้านนะเขาโสดแต่ถ้าเราจีบคนมีแฟนเนี่ยศัตรูแค่คนเดียวนะลูก
กินไก่ให้กลัวเป็นเกาอ่ะกินเขาก็กลัวเป็นกิ๊ก
เอ้ยโอ้โหเฮ้ยคำคมนี้โดนลุงซื้อ ลูก
เอาเลยครับผมให้
หน้าสอนอหนูว่าน่าจะ
มีสาวเหรอ
ได้เมื่อกี้หนูเห็นเขาลงรูปในทวิต
อ้าวแล้วกูก็ชงอย่างดีไม่เล่นเลยเหรอ
โห ขอโทษครับ
ไม่ต้องแอปเสียงอยู่กูสองคนไม่ต้องแอปเสียง จริงๆมึงเอาฟูเรียมาก็ดีแล้วหลาน
ขายไปแล้วขายกินหมดแล้ว
โอ้โห
ลุงรถนี้แหละ
โอ้โหตัวแรงนี่เหอะนี่ติดใบไหมเนี่ย
น่าจะโดนนะลุงน่าจะกลายเป็นพึ่งน้อยกันอีกอ่ะ
กลายเป็นพึ่งน้อยอีกแล้ว
A few minutes later.
นี่ไงลุงสาวสาวนี่สาว
สวัสดีหลาน
โอ้โหจะแตก
สวัสดีหลาน
มาด้วยกันลืมเช็คแป้งที่คอให้ใช่ไหม รองพื้นไม่ตรงกับคอเด้
เอ้ยเขาเรียกว่าทีมสมัยนี้หลาน
อันนี้คือบูลลี่หรืออะไร
เปล่าก็แบบปัดก่อนเดี๋ยวอ่อนเองอะแหละ
ไอ้ลุงนี่ไงสาวสาว
โอ้ไอโอ้ไม่เอาคุณตำรวจคนนี้น่ากลัวคุณตำรวจคนนี้น่ากลัว
งั้นเอาอีเจ๊นี่ก็ได้อีเจ๊
เจ๊อ่ะเจ๊ชื่ออะไรลูก
ชื่อวันละบา
วันลาบาวันลาบาเท่าไหร่ครับ
24
24แต่งงานกับลุงไหมลูก
ไม่ได้อ่ะ อยากไปใช้นามสกุลตำรวจอยู่
เอ้ยหวานใจตำรวจเหรอเนี่ยโอ้โหจบแล้วจบแล้ว
แน่นอน
หวานใจใครหวานใจใครไอแก่ว่ะ
เขาชื่อตุ้มใหญ่
อ๋อตุ้มใหญ่
ไม่เป็นไรลุง
ถ้าไม่ใช่
คนเดียว
ถ้าไม่
อันนั้นฟ้าหมูก็ใหญ่นะแค่นั้นเลย
เอ้ย
อะไรใหญ่อ่ะ
อันนี้มาผมเอง
อ๋อมา
จบแล้วลุงเขามากับลูกอ่ะ
เสียใจว่ะ
ลูกมีแค่21คนเองครับ
โห
ครอบครัวเรา
กูสงสารแม่เลยลุงว่าเราต้องหาพรุ่งนี้ว่ะวันนี้แม่งไปสงกรานต์กันหมดเลยอ่ะเศร้าอ่ะ
จริง
เจ็บคอไหมกูถามจริงอ่ะ
สเต็ปฟิลต้องเข้าแล้วล่ะ